หวานมากเลยค่ะแม่
เป็นปกติค่ะโตกันแล้ว
เออ เอาหลายเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างครับความสัมพันธ์ครั้งนี้
ก็ น่ารักดี
มองดูเขินนะ
เออเขิน <laughs>
เออ
มันฮิวใจยังไงบ้างคะ
ไม่ค่อย
อืม
ค่ะ
มันหิวใจยังไงบ้าง
มันฮิวใจยังไงบ้างคะ
ก็มันก็ เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงอะนะคะ
อืม
อืม
ก็เป็นเพื่อนกันมานานอย่างที่ทราบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้จักเขามาตั้งนานแล้วอะไรอย่าง
อืม อืม
อืม
เงี้ยแต่มันก็มาในช่วงที่เวลาที่มันถูกต้องเวลาที่มันแบบโอเคแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม
ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะแต่ว่า
ค่ะจริงๆจุดไหนที่
เออ
happy ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ยคนนี้แหละพัฒนาความสัมพันธ์ได้เลยเป็นแฟนได้เลย
จริงๆแล้วพลอยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้จักกันมาก่อนแล้วนะคะแล้วก็เขาก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าที่เราต้องเริ่มทำความรู้จักแบบ
อืม
ศูนย์ศูนย์ใหม่ต้องเริ่มไปก่อนแบบไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครยังไงนิสัยใจคอยังไงแต่นี่คือเราแบบรู้จักเขามาตั้งนานแล้วเป็น10กว่าปีแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็
อืม อืม
น่าจะ โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเปิดใจได้อะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันก่อนด้วยอะค่ะมันก็ไว้เนื้อเชื่อใจมาจากความเป็นเพื่อนมาก่อน
เออ อืม ค่ะอย่างตัวอืม
ค่ะ
ความน่ารักของเขาประมาณ
ไม่มีใครถามเลย
เออ
ถามเลย
เอออย่างตัวเขาเองคุณแม่ก็เองเขาก็จะบอกว่าเขาก็ปลื้มเรามาตั้งนานแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่พลอย
ค่ะ แล้วคนอื่นอะเขาปลื้มมาอีกไหมอะ
เออ
ไม่รู้
เออจริงๆมันเหมือนแบบเอ้ยเขาก็แบบสามารถพิชิตใจเราได้เนอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ไอ้โน้ตตอบ
เขามีเคย เอาอะไรแม่
เอามีบรีฟเหรอมีบรีฟ
เขามีเคยมาสารภาพอะไรกับเราไหมคะว่าแบบเอ้ยแต่ก่อนเขาปลื้มเราอยู่อะไร
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่ะ
เขิน
แม่เขินค่ะ
แม่อย่าเขินแม่อย่าเขินเออ
อ่ะอ่ะอ่ะ ก็รู้อยู่แล้วถามทำไม
<laughs> เอออยากได้ยินจากปากไงครับคุณแม่
ค่ะว่า
เออว่าเขาเคยมาสารภาพกับเราไหมว่าแบบเอ้ยเขาปลื้มเรานะ
อื มก็เหมือนปลื้มในฐานะรุ่นพี่ไม่เคยไม่ได้บอกเหมือนแบบเขาจะพูดในแนวเชิงว่าเออแบบ
อืม
ปลื้มผลงานในสิ่งที่ทำอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเธอเป็นแบบผู้หญิงที่คูลดีนะอะไรเงี้ยชอบงานอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกแบบแนวนี้มากกว่าแต่ไม่ได้แบบแสดงอาการว่าแบบชอบในเชิงชู้สาวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนคือก็จะเป็นเพื่อนเหมือนชื่นชมในเรื่องผลงานชื่นชมในเรื่องของนิสัยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เคยทำอะไรที่แบบว่าให้เรารู้สึกว่า
อ่า อืม crazy มากๆอืม อืมอืม
อย่างที่บอกอะเชิงชู้สาวไม่มีเลยค่ะจะรู้สึกว่าเออเป็นเพื่อนกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม
แต่ว่าซีนเปิดตัวก็แบบว่าทุกคนก็จึ้งแล้วก็แบบว่ามัน
ที่ไหนอะคะ
ซีนที่แบบลงภาพครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแม่แบบหันเดินลงทะเลอะไรอย่าง
ฮะ ลงทะเล
รูปภาพอะหนูจำไม่ได้หันหลัง
เมียม่วน
หันหลังหันหลัง
เดินลงพัทยา
หันหลังหันหลังหัน
หันหลังแม่หันหลัง
นี่ไงบิดเบือนก็คนนี้
หลังรูปปรากฏตัว เออเอาเดี๋ยวตอนเปิดตัวพี่พลอยบอกว่าหลายคนก็แบบฮือฮามากๆเหมือนกัน
ค่ะ คือ ไม่ได้เปิด คือก็ไม่ได้เปิดซะทีเดียวแต่ก็ไม่ได้ปิด
อืม ค่ะ
อย่างที่บอกก็คือมันก็ไปเป็นไปตามธรรมชาติเพราะว่าเชื่อว่าคนมันต้องเห็นอยู่แล้วเวลาเราไป
อืม
อืม
ไหนมาไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็โพสต์ก่อนอะไรเงี้ยเขาโพสต์แบบ
เออ
ของพลอยเป็นรูปสุดท้ายมั้งก็เป็นรูปที่เราแบบพลอย
อืม
เที่ยว
ไปดูคอนเสิร์ตที่พัทยาอะไรเงี้ยนั้นมันเป็นงานอะไรวะ
อืมอืม Rolling Loud ไหมแม่
Rolling Loud Rolling Loud
งาน Rolling Loud ค่ะ
เออ เออ
งาน Rolling Loud ค่ะพลอยก็ไปดู
โอ้ย
เอ
ป๊อป
จริงๆไลฟ์สไตล์เราสองคนมัน
คือจริงๆเราไปดูคอนเสิร์ตมันก็มีศิลปินแบบเยอะแยะมากมาย
อืม
จ้ะ
ต่างประเทศแล้วคือก็มีเขาด้วยเราก็ไปดูแล้วก็ไป backstage แล้วคือเขาก็โพสต์รูปก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าโอเคมันก็แบบ
อืม
มันก็ทำให้เป็นเรื่องปกติละกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมานั่งแบบ โกหกหรือว่า ไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้คนมาลุ้นว่าอะไรยังไงมันก็
อืม
เสียเวลามันโตแล้ว
ไม่ใช่
อืมอืม
อะไรค่ะก็โพสต์ข้อความนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ให้ไปคิดเอาเอง
แสดง เออจริงๆแสดงว่าความสัมพันธ์ก็คือเปลี่ยนตั้งแต่ตอน
ค่ะ อ่ะก็อยากถาม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เกเกมีอะไรเกมีอะไร
<laughs> เอาฝั่งนู้นบ้างค่ะแม่ค่ะ เออเออ
ฝั่งนี้มีคำถามฝั่งนี้มีคำถาม
เออ อ่ะ อ่ะเริ่ม
เพื่อนอยากถามปะ
ฝั่งโน้นบ้างสิเออ
เออ
เอาปะ
เอาพี่บอยจริงๆเรื่องอายุไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยมันต้องปรับ
มันต้องปรับเปลี่ยน
จริงๆนี่ยังไงยังต่อให้อายุแบบยังไงมันก็ต้องปรับอะเพราะว่าแบบเราถูกเลี้ยงดูมาแตกต่างกันอะไรเงี้ยแล้วก็ คนทุกคนมันไม่มีทางที่จะแบบเหมือนกัน100%ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องปรับมันไม่มีใคร
อืม
perfect เลยพลอยก็ไม่ได้ perfect เขาก็คงไม่ได้ perfect 100%อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราจะแบบยอมรับข้อเสียหายของกันและกันได้ไหมอะไรเงี้ยที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะเพราะว่าไปโตแล้วมันพลอยค่อนข้างแบบใจเย็นอะมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันก็ยอมรับได้
อืม อืม
แล้วในสิ่งที่พลอยนิสัยไม่ดีเขาก็ยอมรับสิ่งที่นิสัยไม่ดีของพลอยได้เพราะว่ามันก็แค่นี้ก็พอแล้วอ่ะ
อืม
จริงๆแล้วเราไม่ต้อง เราไม่มีสิทธิ์ไปขอให้ใครเปลี่ยนเพื่อตัวเรานะแต่แค่เขาพยายามจะเป็นคนที่โอเคขึ้นเราพยายามจะเป็นคนที่โอเคขึ้น
อืม
ของกันและกันแค่นี้มันก็โอเคแล้วมันก็ดีพอแล้วอะไรเงี้ย
จ้ะอ่ะ
แต่เหมือนแบบว่าหลังจากนี้คือหลายคนก็แบบยินดีกับมันว่าแบบน่ารัก
อ้าวครั้งก่อนไม่ยินดีหรอ
เฮ้ย
หาเรื่องอย่า
ครั้งก่อนเหมือนจะมีอะไรสะดุดนิดนึง
เออ มีปัญหานิดนึง
เนาะ
อ่ะยังไง
มามัน
เพื่อ
มัมชี้แจงได้ไหมครับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยกับ
เออคุณแม่มีเรื่องอะไรอยากจะชี้แจงหลังจากที่เธอทางฝั่งหนูเขาออก
เออ
คือเอาไงดีอะแบบ
รายการอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วว่าแบบพลอยแบบ เริ่มจากไหนดีนะมันจะวาง step ไงดีก่อนเริ่มไม่ถูก
คำว่า อยากคำว่านอกใจ
เอ อคะ
คำว่านอกใจ
นอกใจ
คำว่า
ก็จากกระแส
อืม
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์ของพลอยกับคลอดีเนี่ยคือน้องเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการสิ่งที่เราคบหากันอยู่เนี่ยพลอยเลยไม่ได้อัปเดตลงใน IG บ่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนแบบขี้อายอะค่ะอุ้ยใครอะอุ้ยใครอะเขาเป็นคนขี้
อืม
เนี่ยสร้างมีมเนี่ยแม่เนี่ย
อายแล้วเขา เป็นคนขี้อายแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาบางทีพลอยแบบพลอยโพสอะไรอะพลอยก็แบบเห็นความน่ารักของเขานะก็อยากโพสอยากอะไรเงี้ยเขาก็จะขอให้ลบ
ค่ะ
อะไรเงี้ยเพราะเขาบอกเขาไม่อยากแบบมามีพื้นที่อยู่ตรงสื่ออะไรเงี้ยเขาไม่ชินอะไรเงี้ยพลอยเองก็เข้าใจเขามาตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วอะเวลาเราคบกันอะพลอยก็ไม่เคยมานั่งอัปเดตอะไรทั้งสิ้นว่า
อืม อืม อืม
อะไรยังไงนั่นไหนนู่นนี่นั่นนี่พลอยก็ไม่เคยพูดถึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบว่าวันที่เราต้องตัดสินใจแยกทางกันเนี่ยพลอยเองก็มีการพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกว่าพลอยไม่เคยอัปเดตให้ใครทราบเลย
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่พลอยก็ไม่เคยพูดว่าอ่ะพลอยจบกับใครแล้วอะไรยังความรู้สึกส่วนตัวของพลอยเป็นยังไงพลอยก็ไม่เคยพูดแล้วเขาเองอ่ะก็เป็นคนขอร้อง
อืม
ขอพลอยบอกว่าพี่พลอยอย่า อย่าโพสต์ อะไรได้ไหมว่าพี่พลอยโสดแล้วพี่พลอยเลิกกับคอดีนแล้วคอดินไม่รู้จะวางตัวยังไงพลอยก็บอกว่าเออแบบ
อืม
เข้าใจเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็ให้พื้นที่ส่วนตัวของเขาตรงนั้นเพราะว่าในการที่แบบพอถ้าพลอยมาโพสต์ความรู้สึกของพลอยอะไรสักอย่างคนก็จะคาดเดาทีนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาโดนสังคมแบบ
อืม
จับจ้องมองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาอึดอัด
อืม อืม
ทีเนี้ยมันก็ต้องแบบรักษาน้ำใจเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่มีการอัปเดตอะไรเลยเกิดขึ้นในหน้าฟีดของพลอยแล้วพลอยก็ไม่ได้
อืม
เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พลอยเสียใจพลอยเศร้าอ่ะพลอยไม่ได้แบบมาแล้วหรืออะไรมากมายใน IG เลยอะไรเงี้ยนึกออกมามันก็เลยคนก็คาดเดาไม่ออกก็เลยไม่รู้ว่าเอา1
อืมอืม
2 3 4 5เป็นยังไงแล้วเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อสงสัยอย่างที่ทุกคนเขาสงสัยกันมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม พี่พลอยจริงๆไทม์ไลน์มันคาบเกี่ยวกันไหม
แล้วก็ ยังมี ไทม์ไลน์ไม่คาบเกี่ยวแน่นอนค่ะก็จบกันแล้วก็คือจบกันอย่างที่บอกอะไรเงี้ยแต่พลอยเข้าใจนะว่าในฐานะคนอื่นที่แบบมองว่าเอา
อืมอืม อืม
ทำไมมันเริ่มต้นเร็วล่ะทำไมพลอยเริ่มต้นเร็วอะไรเงี้ยพลอยก็เข้าใจประเด็นนี้นะแต่คือสำหรับพลอยอะตกลงกันว่าจบกันแล้ว
อืมอืม
จ้ะ
มันก็คือจบแล้วก็
อืม
มันไม่มีใครรู้นี่ว่า พลอยกับคอดีนอะเราเดินทางกันมาถึงตรงเนี้ยจุดนี้ได้ยังไงแล้วเราสองคนเนี่ย ผ่านอะไรกันมาบ้าง
อืม
ที่มันทำให้เราทั้งสองคนต้องมาอยู่ตรงนี้ได้ถึงวันที่เราต้องแบบตัดสินใจว่าเราควรที่จะแบบ
อืม
ให้ต่างคนต่างเดินทางต่างเติบโตไปมีชีวิตของตัวเองเถอะอะไรเงี้ยคือมันไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบใช่ไหมคะ
อย่างจังหวะที่พี่พลอยเห็น
ไปขออนุญาตถามว่าจบกับคอดีนประมาณเมื่อไหร่
ก็ประมาณ จริงๆแล้วว่าทำแบบผมไม่อยากจะบอกว่ามันเมื่อไหร่แต่ว่ามันมี เหตุมีขั้นตอนของมันที่แบบมันแบบ
อืมอืม
อย่างที่บอกอะเส้นทางการเดินทางของเรา มันมีเรื่องราวแต่ว่าคนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างการเดินทางที่ผ่านมาซึ่งพลอยไม่อยากพูดมันเป็นเรื่องส่วนตัวใช่
อืม อืม อืม
จ้ะ
ไหมคะ
อืม
เออ
แต่คือจะจบเมื่อไหร่อะก็
อืม
มันคือจบแน่นอน
จ้ะ
อืม
มันไม่มีการคาบเกี่ยว
อย่างจัง
อืม
ค่ะ
อย่างจังหวะที่พี่พลอยเห็นข่าวการออกมาพูดของน้องอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำถามเกิดขึ้นในตัวเองบ้างไหมว่าทำไมเออเออ
คือ อ่า ก็มีคำถามเยอะค่อนข้างแบบพอเห็นน้องเขาออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพลอยเอาตรงๆพลอยค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาเป็นคนขอ
จ้ะ อืม
อืม
พลอยว่าอยากให้พลอยพูด
อืม
ครับ
แล้วเขาไม่อยากมีพื้นที่ในวงการบันเทิงคือขอพี่พลอยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เกียรติเขาให้พื้นที่เขาอะนะคะแต่ว่า พลอยก็เลยแบบพลอยเห็นแล้วพลอยช็อกตอนแรกพลอยก็เลยได้มีการโทรไปสอบถามน้องก้อย เลยว่าน้องก้อยมันยังไงอะพี่ตกใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม
เราก็แบบตกใจว่าอุ๊ยกระแสข่าวมันกระแสมันถูกตีมาอย่างนี้แล้วนะเราก็ค่อนข้างตกใจเราก็ต้องเช็คก่อนใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นน้องก้อยมันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้องก้อยก็บอกว่า
อืม
ก่อนอื่นเลยเนี่ยรายการของน้องก้อยเนี่ยเขาเป็นรายการเกี่ยวกับถามตอบเกี่ยวกับความรัก
อืม
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็เขาเคยติดต่อคอดินไปนานแล้วแล้วคอดินบอกว่ายังไม่พร้อม
อืม
และคอดินก็ติดต่อกลับมาหาก้อยว่าวันนี้คอดินพร้อมแล้วที่จะออกรายการ
อืม อืม
แล้วพลอยก็เอาอย่างนั้นเลยเหรอเขาบอกเนี่ยคอดีนโทรมาขอออกรายการที่จะพูดเรื่องความรักของเขาเรื่องส่วนตัวของเขาซึ่งพลอยก็ค่อนข้างแบบ
อืม อืม
โอ้
เซอร์ไพรส์เนาะ
เออก็เอ้าแล้วบอกให้เราไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนิดนึงแต่ว่า
อืม อืมอืม
ด้วยความตอนนั้นอะ พอไปดูเทปแล้วอะพอเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดอะมันเป็นแบบ in general แบบเรื่องทั่วไปอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องรายการถามตอบเกี่ยวกับความรักอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ทุกอย่างคำถามก็เป็น
อืม
in general แบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรรู้สึกยังไงมุมมองความรักอะไรเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่ว่า มันก็ต้องเข้าใจว่าเราเพิ่งจบกันไปทีเนี้ยมันก็ถูกจับตามองถูกกลายเป็นตีกระแสว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันหมายถึงเรา
อืม อ่า
อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่พลอยคิดว่าเออเฮ้ยวันนั้นที่พลอยโพสต์เนี่ย เอาตรงๆนะพลอยไม่เคยมีเจตนาจะมาฟาดเขาเลย
อืม
เขาไม่ฟาดไม่ได้ฟาดอะไรแต่คิดว่าเออถ้ามันกระแสมันออกมาอย่างนี้มันถูกตีความออกมาแบบนี้ว่าเราเป็นฝ่ายที่นอกใจ เราคงต้อง พูดอะไรบ้างเพื่อปกป้องตัวเองแต่สิ่งที่พูดเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาเลยและเขาเองก็ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายพลอยเหมือนกันเพราะว่าเขาว่าฝากน้องคลอดีนฝากบอกเพื่อนๆมาว่าพี่พลอยแบบคลอดีนขอโทษนะถ้ามันทำให้พี่พลอยต้องเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ตอนนี้ก็คือ เราถูกตีความมาว่าเรานอกใจเขาทุกคนเข้าใจอย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาขอโทษพลอยอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาไม่
อืม แต่เขาไม่ได้มาบอกแม่เองใช่ไหมว่าแบบว่าทำให้พี่พลอยเดือดร้อน
เขาไม่ได้บอกอะค่ะแต่ว่าเขาแบบติดต่อแบบเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาพลอยก็รู้จักอะไรเงี้ยเขาก็ให้เพื่อนเขาโทรมาบอกว่าเออแบบเนี่ยคอดีนฝากข้อความมาว่าแบบขอโทษนะอะไรเงี้ยถ้าทำให้มันแบบมันเป็นเรื่องมันกลับกลายเป็นแบบนี้เขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยพลอยก็บอกอ๋อไม่เป็นไรแต่ก็ฝากบอกไปว่าพี่ก็ตกใจเหมือนกันว่าเอาไปออกรายการอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
มันก็แบบเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่ามันเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่มี
อืม
สรุป
อะไร
ก็คือไม่ได้มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไม่มีเราไม่มีการนอกใจในความสัมพันธ์ไม่มีใดๆเลย
เขาพูด ถ้าไปดูในรายการของน้องก้อยนัตตี้อะค่ะก็จะเป็นเขาพูด in general ว่าเหตุการณ์อะไรที่เขาไม่ชอบซึ่งอ่ะอันนี้ก็พอเข้าใจได้ว่าเป็นเราเราก็ไม่ชอบให้ใครนอกใจ
อืม อ่า
อย่านอกใจนะ
เอออันนี้บอก
อันนี้พูดถึงใครอ่ะพูดถึงใคร
คุณโต้งมา
บอกใครฉันเขิน
อันนี้เป็นส่งไปถึงอีกคนแล้วเมื่อกี้นี้
โอ้เกี่ยวแล้ว
เอออันนี้ส่งมาถึงอีกคนแล้วไหมคะ
ฮะ
ส่งไปถึงอีกคน
เออ
อะไรนะ
เอาพี่โน้ตขึ้นมายืนด้วยเลย
เดี๋ยว
อ๋อยังมีอีกค่ะอีกเรื่องหนึ่ง
เออ อ่ะยังไงคุณแม่
ยังไงนะแม่
อีกเรื่องหนึ่งก็แบบ
เออ
ไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นที่บอกว่าน้องเขาอะไปคอร์สฮิวใจอะ
อืมอืมอืม
เออ
พลอยเป็นคนส่งเขาไปเองนะเราเลิกกันแล้วแล้วพลอยเลิกกับเขาแล้วเขาเลิกกับพลอยแล้ว
อืม
พลอยเป็นคนส่งเขาไปเองนะที่ภูเก็ต
เพราะอะไรถึงต้องเป็นเข้าอย่างนั้น
เออ
ที่เขาบอกว่าเขาแบบ
เลย
สภาวะจิตใจอ่อนแอมีปัญหาอะไรเงี้ยพลอยก็ ช่วยเหลือเขาจนวันนี้สุดท้ายนะแต่เขาไม่ได้พูดออกรายการนะว่าพลอยพาไปแต่จริงๆแล้วอ่ะพลอยอยากจะพูดว่าพลอยเป็นคนพาไปเองนะเรา
อืม
เออ
เลิกกันแล้วพลอยก็แบบดูแลเขาให้ดีที่สุดอ่ะ
อืม อืม
มันมีแบบโยคะนั่งสมาธิได้กินอาหารดีๆอยู่ใน environment ที่ดีแล้วพลอยก็อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดเราแพงมากนะ
อืมอืมอืม อืม
คือแพงมากอ่ะจริงๆแบบ
พี่พลอยจริงๆว่า
คือแค่อยากจะบอกว่ามันไม่พูดคนก็ไม่รู้ไงว่าเราดูแลเขาถึงที่สุดมันเลิกกันแล้วถ้าไม่เชื่อก็ไปถามคอดีนได้เลยจริงๆแพงมากๆอ่ะ
อืม เออ
ในการรับผิดชอบหัวใจกันจนถึงวินาทีสุดท้าย
พี่พลอยจริงๆ
คือเขาเป็นแบบเป็นคนที่น่ารักสำหรับพลอยแล้วก็เป็นแบบเราก็ร่วมเดินทางด้วยกันมาก็เป็นเพื่อนมนุษย์ของเราอะเรา
อืม
พูดตรงๆว่าพลอยทนไม่ได้เห็นแต่เขาแย่จิตใจแย่มันไม่ได้จิตใจเขาแย่มันไม่ใช่เรื่องเรานะ
อืม
อืม
มันไม่ใช่เรื่องเรานะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเองการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างโตอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
เราก็ส่งตรงนั้น
อืม
ไปให้เขาคุยกับคุณพ่อคุยกับคุณแม่ ก็ดูแลถึงที่สุดแต่
อืม
ทำไมเขาไม่พูดเราว่าเราดูแลตรงนี้อะไรเงี้ยว่าเอาตรงแบบ
อืมอืม
น้อยใจเหมือนกัน
มันเฟลนิดนึงเนาะ
น้อยใจเหมือนกันนะน้อยใจแบบไม่รู้ว่าเขาจะแบบ
อืม
appreciate สิ่งที่เราทำให้เขาบ้างไหมอะไรเงี้ย
พี่พลอยจริงๆนะตอนนั้นคือถือว่าจบสวย
อืม
จบสวยสวยแล้วสวยแล้วมันสวยไปนานแล้วอะ
เนาะถือว่าจบ แล้วนะตอนเนี้ยมัน
ณตอนนี้ก็
คือพอเราได้ยินอะไรหลายๆอย่างที่มันกระทบถึงตัวเราเรายังคิดว่าความจบของเรานะตอนนั้นกับเขามันยังสวยอยู่ไหม
ยังสวยอยู่ค่ะยังสวยยังทุกอย่างมันยังคงงดงามหมดอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยไม่ได้คิดลบอะไรกับเขาแต่ว่า
อืมอืมอืม อืม อืม
ต้องมันเป็นความเข้าใจทั้งหมดอย่างที่บอกอะ
อืม
น้องเข้าไปสัมภาษณ์อ่ะเนี่ยเล่า detail นะให้ครบนะว่า1 2 3 4เมื่อกี้เล่าแล้วนะก็คือมันเป็นเรื่องที่แบบเข้าใจได้มันกระแสมันถูกตีมาแบบนี้แต่
<laughs> เออ
ไม่ได้มาฟาดฟันน้องไม่ได้มาตอบว่าน้อง
อืม
อืม
แต่เราต้องออกมาพูด
เพื่อปกป้องตัวเอง
ทางของเราบ้างอะไรเงี้ยแบบว่าแฟนคลับของมันจะมีแฟนคลับน้องๆที่แบบ
มันคือ
ของพลอยคอดีนที่เขารักและเป็นห่วงเราอยู่ทั้งคู่ว่าเกิดอะไรขึ้นว่าเอ๊ะอะไรยังไงพี่พลอยไปทำอย่างนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยมันเราก็เลยคิดว่าเราต้องอาจมาพูดอธิบายให้ทุกๆคนเข้าใจก็ขอบคุณทุกคนที่รักและเป็นห่วงเราทั้งสองคนมาตลอดและ support เรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่าทุกวันนี้ก็คือดี ต่อกันเหมือนเดิม
ใช่
มันก็ดีต่อกันเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ก็คงต้องเว้นระยะห่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องใช้เวลาทุกอย่างมันใช้เวลา
อืม อืม เออ
แกไปจิกเขา
เกาเกาหัว
อ่ะ
เกาหัวละโอเคนะ
โอเค อ่ะคุณมาพิ